ครับขอให้น้องตานี่จงปรากฏตัวเลข ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาสองตัวเลข อ่ะสิเห็นนอกคือมือแต่ครับเพิ่นจะให้น่าจะเห็นนะ เอาละครับผมเริ่มเห็นนะครับ ตัวแรกน่าจะเป็นเลขสองครับเห็นบ่สามอย่างนั้น
เนี่ยเลขเลขสองเลขสามเลย
โยโย่ พวกคบกันมาแล้วต้องว่าหลายปีเขาเข้ามาบ่จักบัญชีเจ้าก็เลยเปลี่ยนไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มือดีนะครับเนาะผมกะเดินทางครับมาหาน้องตานีครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็คือห้าสองครับเนาะห้าสองและแปดห้าสองครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมเข้ามากับ คำที่ครับซึ่งลุงรวยนะครับเนาะ และกระซับประเดอตัวนี้ครับเพิ่นก็ได้จัดแจงปูสาดปูเสือไว้รอแล้วครับ เดี๋ยวสิไปสอบถาม ลุงรวยนะครับเนาะ ว่าโค้งแรกที่มาขอหลังจากเพิ่นให้โชคลาภหาสองครับเพิ่นให้ตัวใดครับ และก็อยากสิมาถามน้องตานี่ครับว่าจะยืนยัน ตัวเดิมหรือไม่ หรือตัวเก่าครับ ตามมาครับผมช่วงครับตามมา ครับสวัสดีครับลุงรวยครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีสวัสดี
โอ้เขามาหอดโดนแล้วบ่ครับ
โอ้ยมาหอด น่านน่านไปหน่อยนึงแล้ว
อืมตอนนี้กำลังจัดแจง
ก็ เออกำลังจะแจงกำลังมาหอดป่ะนี่กำลังมาถึง
จัดแจง ครับกำลังมาหอดครับ
โอ้
ผมโทรมากับว่าลุงรวยมาอยู่สวนแล้วว่าสันเถาะ
เออขึ้นมาถ่ายอยู่นี่
แม่นลุงรวยนี่คือลมพัดที่ยังมีลมคล้ายๆว่าน้องตานี่เพิ่นรับรู้เนาะ
หา ล่มอีกแล้ว
อาจจะได้สับเปลือไหม
อืม
ก็ได้ขึ้น
ซึ่งจังสี่ลุงรวยผมที่เขามารอบนี้ก็เพราะว่า
ล่มอีก
น้องตานี่เพิ่นมีโทรศัพท์บ่เด้
เพิ่นได้โทรศัพท์
เออ
โอ้ยเล่นโทรศัพท์ดีขนาด
บ่เพิ่นก็โทรเข้ามาหาผมเฉยเด้ในความฝัน
อืม บอกโอ้
โทรบอกว่าพ่อชินพ่อชินมันว่า
เออ
มาร้องเพลงให้หนูเต้นแน่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นอยากเต้นว่าซั่นเถาะ
เพิ่นอยากเต้น
โอ้ยคือเป็นจังซั่นสับเปลือเพิ่นคืออยากเต้น
อืม ครับ
ฮะ
พุ่นมวนเด้
โอ้ยเพิ่นมักม่วนตอบมือนั้น
โอ
เลข้
บ่
ก็เลข
มือนั้นเพิ่นก็ม่วนว่าซั่นเต้นดอดฟ้อน
เออ
ก็เลขเขาทุนนั่นก็
แอฟ้อนแอนอยู่มื้อนั้นเพิ่นม่วนเพิ่น
เออ เลขก็เขาเพิ่นก็มวนดี
อืม เพิ่นว่า
จนได้ซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่น
เพิ่นอยากเต้นพ่อชินมาร้องเพลงให้หนูหน่อยหนูอยากเต้น
เออเพิ่นอยากเต้นมื้อนั้นเพิ่นฟ้อนเด้มื้อนั้น
โอ้มันเพิ่นฟ้อนบ่ได้เต้น
เอามาเทียมลุงรวยฟ้อนแด่ฟ้อนแด่ในรถมื้อนั้นเพิ่นบัดนี้
อ๋อ ซับ ปะเลือกอะคือยังเคยเต้นให้น้องเพิ่น
เออสัปเหร่อเพิ่นเต้นเต้นท่าลิง
โชว์ ที่ว่าเต้นท่าลิงมันบ่ตอนนั้น โอ้น้องเพิ่นมาเพิ่นหัวเราะว่าซั่น
เออ
อ่า
เอ้ยครับสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับนี่คืออ่ะน้อง
เต้นท่าลิง
ตานีนะครับเนาะน้องตานีซึ่งงวดที่ผ่านมาเก่าป๊าดให้แม่นพะโลพะงานครับ
งวดหนึ่งออกหกให้หกสอง
เออ เออให้สองหกหกสองหรือสองหก
หกสอง
ที่เพิ่นให้ หกสองแต่ว่าได้ออกสองหก
เออ มานี่ออกสองหกมาว่างวดนี้ออกให้อีก
อืม สองห้าห้าสอง
หาสองหาสอง
เป็นข่าว อันนี้คืองวดที่สาม
งวดที่สาม
งวดที่สาม
น้องตานี่ก็ให้เพราะแต่ให้หาสองก็ได้โทรศัพท์มาเลย
อืม ในโทรศัพท์โอ้สิมาเข้ามาบน
มา
นี่เนาะ
อืม
เออมา
ถ้ามีโทรศัพท์
ซื้อ
แก้บนมีโทรศัพท์
อ่ามีโทรศัพท์แล้วก็
จนได้ซื้อโทรศัพท์ให้
มาให้
มี
เพิ่นเนาะ
ซื้อโทรศัพท์มาให้
ตุ๊กตา มีโทรศัพท์มีกับตุ๊กตาละหมดนี่
เออ
เล่นโทรศัพท์มวนโพด
เอา นั่นละย้อนคนมีโทรศัพท์ผมโทรมากวนผมอยู่สั่น
เออ
โทรมาอยากอยากเต้นมาสั่นต่อตามภาษาเด็กหน่อยเนาะ
อยากเต้นอ่ะเพราะตามภาษาเด็ก
อืม
อะ
หน่อยมวน
แต่มื้อนี้บ่ได้ซื้อขนมมาให้เด้ลูกหล่ะ
มักมวน เออพูดละเลขออกพูดละจะค่อย
เอาให้เลขออกก่อนคันมันเข้านี่เอา
แมน
สิมา
เป็นกระสอบเลยล่ะ
เออ
แมน
เอาเป็นกระสอบเลยเนาะ
จะค่อยกินขนม
แมน
อะ
เมื่อนั้นก็กินขนมไปแล้ว
แม่นขนมก็ให้แล้ว
ก็ให้ เลขออกซะก่อนที่ค่อยกินอีก
โทรศัพท์ก็ให้แล้วนี่ตุ๊กตาก็ให้แล้ว
เออโทรศัพท์ก็ให้
ตุ๊กตาให้แล้วพี่บริขาถ่ายบริวารก็ให้หมดแล้วโคตรอุ้ย
โอ้ย
นี่นี่ขาถ่ายบริวารก็ให้อะ
ตกใจหมด ว่าแต่อีหยัง
พวก
ให้หมดทุกอย่าง เอาละบัดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยกันแล้วกันครับผมโมขอหลายเถื่อเนาะ
อืมของสุดท้ายอ่ะอ่า
ที่มาขอเถื่อนี้คือขอเถื่อที่สอง
เดือนที่สองเป็นโค้งสุดท้าย
เพื่ออยากให้น้องตานี่เพิ่นยืนยันอีกว่าสิเอาตัวใดกันแน่
แมน
จากตัวเดิมหรือไม่
แมน
เพราะว่าจู่ๆกะเพิ่นมาเข้าฝันเอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็สิให้ลุงด้วยล่ะอัญเชิญ อ่าน้องเพิ่นออกมา
เออ
ออกมา รับนี่ละถูกเทียนดอกไม้ ผมคิดว่าน่าจะออกมานะ น่าจะออกมา ครับคุณผู้ชมครับ รอสักครู่นะครับเนาะรอสักครู่
เอ้าลงมาอีกแล้วบาดนี่ พูด
อีกแล้วบอก
พูดพูด ลงมาอย่างคักเลยบาดนี่
เพิ่นออกมาเต็นมายังที
อ้าวเด้อ
แม่นบ่ซับไปเลย
น้องนี่เอ้ย
อืมเดี๋ยวขอเอากระเป๋าว่างก่อนที่เต็มเต็มทีแล้วมื้อนี้
สา ธุ น้องตานี่เอ้ยเมื่อนี่
กระเป๋าว่าง
มาโค้งสุดท้ายสิพาน้องมวนอีกได้บัดนี้
แม่น
พาบันมาโค้งมาขอบุญขอบคุณนั่นได้โทรศัพท์มาตอนมาฝากนั่น
เออเออ
ผ้าฟอน โอ้ยผ้าตาฟอนจะว่าอ่อนไปเบิดตนเบิดโต มางวดนี้โค้งสุดท้าย ตาสิพาเต้นเด้อบัดนี้เด้อเต้นดอเต้นดอกเต้นให้ม่วนม่วนไปโลดออกมาเต้นน้ำกันเด้อน้องตานี่เด้อบัดนี้สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเออ
ครับท่านผู้ชมครับนี่
น้องตานี่มาเต้นน้ำกันเด้อบัดนี้
เป็นเรื่องจริงนะครับเนาะผมฝันจริงๆครับ ผมบอกครับฝันจะคืนครับผมถึงได้ตัดสินใจมานี่ครับผมฝันถึงเมื่อนั้นสี่คืนซ้อนครับสี่คืนซ้อนว่าน้องตานีอยากเต้นน้องตานีอยากเต้น
คุณโจ้ครับไปหา
แม่โทรศัพท์ที่เขาซื้อให้เพิ่น
เออนั่นล่ะอืม
เขาซื้อให้เพิ่นลุงรวยก็ซื้อให้เพิ่น
อ่าซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่น
หลังจากเพิ่นบอกโชคถือก็ซื้อโทรศัพท์เพิ่นก็โทรนำๆแม่น
อืม ซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ละเครื่องแล้ว
ตอนแรกผมก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะก็สิให้ขอดูแต่ แต่เพิ่นก็โทรนำๆ
อืม
สี่คืนซ้อนครับน้องตานี่โทรมาครับเนาะผมจึงได้ตัดสินใจเข้ามาอีกเทื่อนึง
เอ่อมา มาหาเพิ่น
เพิ่นโทรมาเหตุผลก็คือว่า อยาก
อยากเต้นอยากม่วน
เต้น อยากสนุกสนาน
ตามภาษาวัยรุ่นนะเนาะ
ครับ แมน
อืม
อ่าวัยรุ่นนี่เขาก็อยากเต้นอยากม่วนอยาก
เอา แมนครับ
อืม
อันนี้นั่นตัว
คุณเชฟกำลังสิเป็นสาวเด้
แมน
อ้อ
อืม
เอาละ
กำลังสิเป็นสาว
บัดนี้ท่านผู้ชมครับ ได้เวลาสมควรอะไร
อืม
อ่ะลุงรวยก็ บอกกล่าวไปแล้วเนาะ
อ่ะบอกกล่าว
อาจารย์ชิน
ให้เพิ่นออกมา
แล้ว จะค่อยขอที่หลังก็ได้ดอก
อืม
อาจารย์ชิน
เต้นก่อน
หืม
เมื่อนั้นไปนำซื้อโทรศัพท์ออมออมศรีสะเกษแม่นบ่ <laughs> จักปีมอดบาน
แมนเอามาให้น้อง เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่ระทึกใจแล้วครับ
ครับ
สาธุเด้อน้องตานีบานนี้ ถ้าหากว่าน้อง
สาธุ สาธุสาธุ
ตานี พร้อมแล้ว ทั้งหมดสองคน
ออกมาเต้นน้ำกัน
น้องตานีสองคนเป็นผู้หญิงทั้งสองคนครับ
อืม สองคน อืม
ใช่
พร้อมแล้วก็จงออกมาเด้อบาดนี้
ออกมาเต้นน้ำกันเด้อน้องตานีเอ
ออกมาเต้นน้ำกันมาเต้น้กับลุงรวย
ยเออ
มาเต้นกับผู้ใหญ่สับเปลือแล้วก็พอสิ้น
อืม เดี๋ยวลุงรวยสิพาเต้นเออ
อ่าหลังจาก เต้นผ้ามวลสนุกสนานแล้วอย่าลืมเด้อ ตัวเลขสวยๆ
เออ
อ่างวดประจำวันที่สิบหก เดือนสิงหาคมปีหกสิบแปดอ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้วน้องตอนนี้ออกมาบ่เนี่ยสาธุสาธุ
อ๋อ ออกมาน้องตานีออกมา
ฮัลโหลหนึ่งสองสามเอาละน้องลานน้องตานี่บ่เนี่ย
อ้าวน้องตานีมามวนเด้อบัดนี้มามวนเด้อบัดนี้มาเต้นน้ำตาเด้อบัดนี้
เอา
มวน
เด้อสิพาเต้น
ออกมาออกมามวนน้ำกัน
เออ
มวนนำกันนี่ละ
พร้อมแล้วบ่
อ้าว
อ่าพร้อมแล้วโอ้ยเพิ่นออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ออกมาแล้ว น้องตอนนี้เอามา
กล้าหนีมานำไอ้บ่อเอาดนตรีขึ้น ทุก ทุกเอา
มาน้องตานีมามามวนเด้อ
แม่นคือโตว่าอีหลีบ่นอเพื่อนเอ๋ย เป็นไปได้จังใดหักกันโดนด่ากันมาปานนี้ แอบแซบกันตอนใดใจอ้ายสลาย หักสัญญาเฮาสองเอาไปเฮียทิ้งสายต้นเหตุคืออ้ายจม จนก็ด้วยใดด้วยใดคือกันซอยกันทำมาหากินอ้ายฮู้อยู่เข้าใจเจ้าอยู่ ญาติผู้ใหญ่ข้างน้องบ่มักน้ำอ้ายสิทา สิทา เอาใจสิสา โยโย่ เขาคบกันมาแล้วต้องว่าหลายปีเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เจ้าก็เลยเปลี่ยนไปเขามีรถคันโกกับพี่แห้งดันเนี่ยไอ้นี่แค่มอเตอร์ไซค์บ่ต้องบอกอีหยังหลายคันว่าน้องฮักอ้ายก็ให้เก็บเสื้อผ้าหนีไปอยู่นำกัน เจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมานำอ้ายบ่ เจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมาน้ำอายบ่ One two คันน้องฮักอ้ายก็ให้เก็บเสื้อผ้านี่ไปอยู่นำกันบ่ต้องไปฟังดูคำผู้เฒ่าเพิ่นจมคำผู้เฒ่าเพิ่นจม เป็นไปได้จังใดฮักจนดมดากันมาป่านนี้ แอบแซบกันตอนใดใจอ้ายสลาย หักสัญญาเฮาสองเอาไปเฮียทิมสายต้นเหตุที่อ้ายจน จนก็รู้ได้รู้ได้คือกันซอยกันทำมาหากินอ้ายฮู้อยู่ เข้าใจเจ้า อยู่ ว่าผู้ใหญ่ทางน้องบ่มักน้ำอ้ายสิขา สิขา เอาจังสีสา โยโย่ เขาคบกันมาแล้วต้องว่าหลายปีเขาเขามาบุจักกันที่เจ้าก็เลยเปลี่ยนไปเขามีรถขั้นโกเขามีเฮือนหลังใหญ่ไอ้ไม่แค่มอเตอร์ไซค์บ่ต้องบอกอีหยังไหลคันว่าน้องฮักไอ้ก็ให้เก็บเสื้อผ้านี้ไปอยู่นั่นกันเจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมาน้ำอายบ่ One two คันน้องฮักไอ้ให้นี้ไปอยู่นั่นกันบ่ต้องไปฟังดอกคำผู้เฒ่าเพิ่นจมคำผู้เฒ่าเพิ่นจมไอ้สิโรไอ้สิโร ไอ้สิทาไอ้สิทา ไอ้สิโรไอ้สิโรเด้อไอ้สิทาไอ้สิทาเออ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  เจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมาน้ำอายบ่ เจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนี มาน้ำอายบ่
สาธุสาธุ ป๊าดน้องตานี่นะ เป็นเต็มพลังสุดยอดนะครับผมครับ เอาละครับวันนี้ครับฟังแน่นอนครับ น้องก็ดีใจใช่ไหมครับ สุดยอดสุดยอดครับ เมื่อยเลยบัดสาธุสาธุ
อุ้ยนกขึ้นหลายจ้ะนะ นกหยัง อุ้ยนก
อีกา
อีกาบ่กาขึ้นหลายเนี่ย
เขาไปนอนดิ
เอิ้นกันเมือบ้านเด้
เขาไปนอนบ้านเขา
เอ้ยคือของนั่นอ๋ออ๋อ
เขาไปนอนบ้านเขา
อืม
กองขยะ
ทำมากับเขาเรือน
ฮะเริ่มถ่ายต่อ
โอ้กองขยะบ้าน อันนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้ลองเพลงครับ มวนม้วนให้น้องตาดีเพิ่นติด สังเกตดีๆนะครับเนาะผมมีความรู้สึกว่าครับน้องเพิ่นออกมาติดดีๆครับ ออกมาจริงๆครับเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลจริงๆครับ ซึ่งผมมีความเชื่อเช่นนี้ครับ เอาละครับบานนี้น้องตานี่เอ้ยบานนี้ เพ่งกระเต้น
อืม
ลองให้เต้นแล้ว
เต้นม่วนโพด
แม่นตามคำขอเพิ่นตามเพิ่นที่โทรมา
อืม ตามคำ แมน
ลุงชิน
ม่วนโพด
พ่อชินหรือว่าลุงรวยพ่อใหญ่สับเปลือก็มาเต้นโชว์เต็มที น้องลากับม่วนเต็มทีบันนี่
โอ้ยม่วนแห้ง
เพิ่นสิให้ตัวใดละบาด ก็จงปรากฏให้เห็นเนาะ
เห็นบ่เนาะมาคือมืดแต่เนาะนี่เนาะ
สาธุเด้ อ ลมคือพัดคักก็ได้แสดงว่าเพิ่นให้นะครับเพิ่นดีใจแล้วครับ
อืม ดีใจแล้วลม
เออเพิ่นดีใจสาธุเด้
ลมเย็นช่วยๆแล้ว
อสาธุอ่ะขอเลยครับท่านผู้ชมครับขอจากพระครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวะสินะปุปนะหิเตนะวะยัมตังเชเตปิมังอุปลังตุเกจะปุเพวะสนิวะสินะปุปนะหิเตนะวะยัมตังเชเตปิมังอุปลังตุเกจะปุเพวะสนิวะสินะปุปนะหิเตนะวะยัมตังเชเตปิมังอุปลังตุเกจะสาธุสาธุน้องตาเนบานี่ ขันสิให้โชคให้ลาภตัวใดกับท่านผู้ชมทุกๆคน อ่าถ้าหากว่าอยากกินขนม ถ้าหากว่าอยากได้อีหยังมากกว่านี้ว่าสิเป็นอาหารข้าวหวานต่างๆก็ขอให้น้องตานี่จงปรากฏตัวเลข ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมา
เอาเจ๋งๆเฮงๆรวยๆเลยล่ะอ่ะ
ตรงลำต้นเนาะ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับส่องตัวเลข
เอาเจ๋งๆเลย
สิเห็นนอกคือมือแต่ครับเพื่อจะให้น่าจะเห็นนะ เอาละครับผมเริ่มเห็นนะครับตัวแรกน่าจะเป็นเลขสองครับขอกล้องหน่อย มันสิให้ตัวเก่าหรอ นี่คือสิมีตัวเก่าเลย เอาครับ เห็นครับเนาะชัดเจนครับเห็นบ่ เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่ เห็นบ่สามอย่างนั้น
เนี่ยเลขเลขสองเลขสามเหรอ ฮะ สองตัวน่ะ
สาม
ข้างไต่เลขหาได้นะไต่ลงมาเป็นเลขหา
เป็นเลขห้าบ่
อืม
แต่ว่าอันอันนี้มันออกไปแล้ว อันนี้เพิ่นหายไปแล้วคือห้าเด้อ เพิ่นหายไปห้าสอง
มันสามหาหนึ่งอีกบ่
บตกซองเลยพี่นางมันเห็นอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ครับท่านผู้ชมครับ
เลข สอง
หืม
ตัวแรกน่าจะเป็น มันหาสองเจ็ดบ่ได้
เดี๋ยวนะ
หรือหาสามเจ็ด หรือหาสามหนึ่ง
ไปเบิ่ง
แต่หานี่ชัดเจนเลย
ต้องหาชัด
ตาดีให้เขาเบิ่งนะ
ชัด
หาหรือสาม
ห้าทั้งบนแล้วก็เลขสาม
ห้าสามเจ็ดนี่ป่ะ
อืม ห้าสามเจ็ดแล้วหาสามหนึ่งมา
หรือว่าหา
คิดว่า
ก็ถือว่าหายตัวเก่าห้าสามหนึ่งหรือห้าสามเจ็ด
เออ
แต่เลขสองตัวก็เป็นเจ็ดสองมาป่ะ
ตอนนั้น เออเลขห้าเลข
ตัวหน้า
เอเอเลขสามเลขห้า
ตัวหน้าเป็นเจ็ดสองไหม
ฮะ
ดูกันไปครับท่านผู้ชมครับดูกันไป สาธุเด้อสาธุน้องตานีบาน ขอให้ชัดเจนกว่านี้หน่อย ขอให้ชัดเจนกว่านี้เด้อน้องตานีเด้อสาธุสาธุ อ่ะสิเป็นตัวใดกับปรากฏให้เห็นชัดๆเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าเป็นสามสองครับ สามสองครับ ตัวแรกว่าเป็นห้าคราวนี้คือเป็นสามครับ สามสองเจ็ดหรือว่าสามสองหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าสามสองสามรอสักครู่ครับรอสักครู่
อืม
หรือว่าสามหนึ่งห้าครับ ปาดน้องตานีแสดงปาฏิหาริย์แล้วครับท่านผู้ชมครับ แสดงปาฏิหาริย์นะครับ ดูให้ชัดๆครับอ่ะดูให้ชัดๆมานี่
โอ้ย
สามหนึ่งห้าบ่
เลขหาขึ้นชัดจ้ะหนึ่ง
เลขห้าโตโตหลังมันบ่
เออบ่ ว่าเป็นกลางบ่
ตัวหน้าเป็นเลขสามเลย
เออตัวกลางมันเลขหาบ่
ตัวที่สองเป็นเลข เลขสองบ่ เอ้าคือเปลี่ยนเป็น
นั่นน่ะนั่นยังคือเปลี่ยน
ยังเป็นสามสามศูนย์หรือสามสองแปดบ่
สะ เออ
เอ้าเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว อืม
เออชัดหมดเลยเนี่ยเอาไฟออกเลยพี่ดังมันชัดอยู่เลยนะ
เอา
ลองเอาไฟออกเพิ่ง นั่นเห็นบ่
อืม
มันนี้คือเป็นสามหาสามศูนย์นั่นบ่
อืมอืม
หรือว่าสามสามศูนย์ เอาไฟออกเลยพี่นางมันบ่ชัด สาม
สามอย่างห้าบ่
หาสามศูนย์ ตอนแรกเป็นสามหนึ่งก็ได้เป็นสามศูนย์ แน่ไปคือเป็นสามแปดเห็นบ่
อืม อืม
เอ้าก็ยังสามสองแปดสามสามแปดสามสามศูนย์
แต่ว่าเลขสามขึ้นทั้งหน้าชัดแห้ง
ข้างหน้าชัดมันบ่ตัวสุดท้ายก็ยังตัวที่สองก็ยังเป็นเลข
ชัดแห้ง ครับ
เป็นเลขสามอยู่ได้
แมน
หรือว่าจะเป็น สามสามแปด
หรือสามห้าแปดหรือว่าสาม
สามสามแปด
สามสามแปดบอกฮะ
เออสามสามแปด
เนาะ
เลขมันเลขสองตัว
เออนั่นแหละ
เลขสองตัวเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เลขสองตัวเป็นยังไง สามสามแปดแล้วนะ
อืม
อ่ะชัดเจนว่าเห็นบ่สามสามแปดเนาะ
อืมอืม
สามสามแปดตามนี้ครับตามนี้ครับท่านผู้ชมครับตามนี้ครับ เลขสองตัวเห็นบ่ สามสามแปด อ่าสองตัวเด้อน้องตานีว่าเนี่ยบ้าเพิ่นดีใจแห้งเพิ่นให้เลขสามตัวเลยตัวนี้สามสามแปด
นั่นนั่นนั่นแม่นบ่
แต่ว่าเลขสองตัวมันเห็นเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเพิ่นให้
เออเออแม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
ให้สองตัวบ่
เดี๋ยวนั่นละ
อ่ะเดี๋ยวเอาเทียนยกขึ้นมาเบิ่ง จะเห็นชัดแห้ง โอ้ยสามสิเห็นแต่ละตัวเนี่ยมันธรรมดาเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาดูกัน
เออนั่นแม่นบ่
เลขสองตัว
ตัวทึง นั่นละเชิงนั้น
อ๋อสองตัวคุณบอกให้ ให้แค่สามตัวสามสามแปดสิขอจากบาทเลขสองตัวเลขหลังแต่ว่าสามตัวได้แล้ว
แม่
เอาละครับ โค้งแรกโค้งสุดท้ายกะใกล้เคียงกัน
แม่
อ่ะครับท่านผู้ชมครับ เลขสามตัวก็ได้นะครับเนาะเพิ่นปรากฏให้เห็นชัดเจนครับหลังจากผลิตเด่นล่ำมวลเพิ่นก็คือสามสามแปดครับเลขสองตัวไม่ชัดเจนผมสิขอเป็นเลขจากบาทครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาละน้องตานี่เอ้ยบาทนี่ อ่ะพอชินสิขอ เลขกลางเด้อเลขสองตัวสิเอาไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม
แม่น
ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นสิได้ซื้อของมาสินไหวมาถวายอยากได้อีหยังก็ขอให้เขาก็แล้วกันรับรอง เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมซื้อมาถวายบ่ว่าสิเป็นขนมเป็นกระสอบกระสอบเลยล่ะสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นนะครับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ ปุเพวัสนิวาสินปัจจุบันหิเตนวายตังเชติเป็นมังอุปลังทุกิจปุเพวัสนิวาสินปัจจุบันหิเตนวายตังเชติเป็นมังอุปลังทุกิจปุเพวัสนิวาสินปัจจุบันหิเตนวายตังเชติเป็นมังอุปลังทุกิจสาธุสาธุ เอาละครับน้องตานี่ มันนี้พอชินมาขอ เป็นเทือสุดท้ายแล้วได้โค้งสุดท้ายแล้วได้งวดประจำวันที่สิบหก
โค้งสุดท้าย
อ่าสิบ่มาอีกก็ได้แล้วก็สิบ่รบกวนพุ่นละงวดหน้าก็สิบ่รบกวนใหม่เด้อ
โค้งสุดท้าย อืม
ก็ขอให้ปังๆถ้าสิให้ตัวใดก็จงพุ่นละไปกองสลากเด้อน้องเด้อพุ่นเป็นเลนเลนอยู่กองสลากพุ่นละแลนไปโลด
แม่น
แลนไปเวลา ไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นหมุนเลขกองสลากนั่นล่ะ
จับเลย
แม่นจับวี่มาใส่บาทเด้อวี่มาใส่บาทเด้อให้มันตกได้บาทสองตัวเด้อเป็นเลขกลางเพราะว่าสามตัวน้องให้เรา
แม่น ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับมาลุ้นนะครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหก สิงหาปีหกแปดครับเลขสองตัวล่างครับ
เอา
อ่ะที่หายตัวแล้วก็ยิบ
ลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง
ย้อนเอ้ามาแล้วครับมาแล้วครับตกอ่ะตัวไหนสับเปลือดูสิ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นไห้แล้วเด้ หมากับเฮาพ่อหมาป่ะเนี่ยเพิ่นไห้ได้เนี่ยสองบ่นั่น
อ่าเลขสอง
เอาละครับท่านผู้ชมเป็นเลขสองป๊าดครับ
เลขสองเอา
เป็นเลขสอง อย่างนี้เสียงหมาเห่าไหม แสดงว่า หมานี่เห็น
เออ
อาจจะเห็นน้องตานี่เพิ่น
โอ้
แน่นอนน้องตานี่ออกมาอีกแล้วเอาละครับเสียงหมาเห่าแล้วครับแสดงว่าน้องตานีออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับตัวสุดท้ายจริงๆครับสาธุสาธุตัวไหนน้องน้องนาเนาะโยนมาใส่มือเด้อน้องนาสาธุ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 ให้กระเด็นออกมาให้กระเด็นออกมา
แมน เออ
จับโยนออกมาจับโยนออกมาเอ้าโยนออกมาเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยนออกมาเหรอโยนออกมาเหรอ โยนออกมาเหรอ
พุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยว
อ่ะเด็กยังเด็กหนึ่งบ่
บ่บ่บ่ทันหูเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กเอียง
ว้าย
เด็กห้า
เลขห้า
เอา
หนึ่งห้า
สองห้าตัว
เอ้ยสองเอ้ยสองห้าไหม
เออคุณยอดให้สองห้าตัว
หวยเลขพูดกับสอง
ครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ยสองสองห้าหนึ่งกับสองเอ้ยสามห้าหนึ่ง
โยนให้ก็คือสองห้า
อืมสองห้า
สองห้า
เออ
แต่งวดที่ผ่านมาออกห้าสองบน
แม่น
แต่งวดนี้เพิ่นให้ล่างก็คือสองห้า
สองห้า
เอาละครับด้วยนะครับสองห้าก็คือสองห้านะครับเนาะ
โอ้ย
อย่าลืมครับเด็กหน่อยให้ซื้อลงแต้มหนึ่งอาจจะเป็นสองห้าและหนึ่งห้า
เออ แม่น
เพิ่นอาจจะให้เป็นปริศนานะครับเนาะ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับป๊าดบางคนบอกว่าสองห้าสองมันออกแล้ว
อ่า อืม
ห้าสองมันออกแต่สองห้ายังไม่ออก
แม่นใช่
แล้วก็ห้าสองงวดที่ผ่านมาออกบน แต่อันนี้เพิ่นให้ล่างก็คือสองห้า
แม่น
อย่าลืมนะครับเนาะอย่าลืมครับน้องตานีก็เป็นเด็กผู้หญิง
อาจจะเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งอ่าให้ซื้อลงครับแต้มหนึ่งอ่ะมาสรุปกันเลยบานมาสรุปกันเลยครับชัดเจนที่สุดนะครับวันนี้ครับชัดเจนครับปิดฉาก
เออ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อ่ะขอบคุณน้องตานีแหละเพิ่นให้โชคให้ลาภให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเนาะ
น่าจะ นะ
นั่งลุงรวยบาน อ่ะครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่ะวันนี้ก็ได้มา ลองมาล่ำให้เพิ่นติดเนาะ
แม่น
ให้พาน้องตานีเต้นม่วน
แม่น
พุทธมวล
ขนาดนะ
แม่เพิ่นมวนเพิ่น
ม่วนขนาด
หัวลอกกากากอยู่
เออ
แต่ว่าไอ้โคงแรกที่เฮามากล่าวขอบคุณมาขอเพิ่นนั่นก็ที่ได้มานำโทรศัพท์มาให้เพิ่นที่เฮาบนบานไว้
เออเออ
อันนั้นเฮาฟ้อน
คนน่ะฟ้อนโอ้ยพาลุงรวยฟ้อนขนาด
ฟ้อนคัก บ้านนี้
อืม
เพิ่นจะเต้น
มันอยากเต้น
เพิ่นโทรมา
เออ
ครับ
ฮู้ว่าจะขึ้นสี่คืนโทรมาสี่คืน
บอก
ก็ต้องมา
มันอยากเต้นอืม
โอ้บ่ได้โทรศัพท์โทรไปหา
แม่ในโทรศัพท์โทรมาอุตลุดเลยอืมผมก็แทบนอนมาแล้วครับ
จานชินเออ เออ
รู้สึกว่าเด็กไทยในโทรศัพท์เป็นหนึ่งห้านะ
บอก
สองหนึ่งห้านี่แหละ
โอ้เลขใต้โทรศัพท์นะบอก
เออที่เห็นในความฝันเนี่ย
เออ
เป็นสองหนึ่งห้า
เออ
เห็นในความฝันเด็กโทรศัพท์ของน้องตานี่พอดีคนมีทั้งสองคน
อืม ครับโอ้
อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะสรุปครับสรุปครับสรุปครับเลขสามตัว งวดนี้นะครับเนาะที่เห็นมองนี้ครับ เป็นสามสามแปดนะครับเนาะ
อืม
สามสามแปด อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดเลยนะก็แล้วกันสามสามแปด ส่วนเลขครับ สองตัวขอจากบาทครับ น้องตานี่นี่เพิ่น ดีด ลูกปิงปองออกจากบาทเองนะบ่ได้จับเด้เมื่อกี้บ่ได้จับครับผมไม่ได้จับครับ
นั่น
ลูกกระเด็นตกมาเองครับผมคิดว่าน้องตานีอาจจะ เพิ่นดื้อเนาะเพิ่นเด็ดมือแกล้งให้ครับ
แน่เป็น
เพิ่นยัดให้เลย
คุณมวลเด้
อ่าจับยัดให้เลยแล้ว
จับยัดกระโดดขึ้นมาครับ
แบบนัด
เลขสองตัวครับก็คือสองห้า ครับแต่ว่าปริศนาครับ ปริศนาก็คือว่าเด็กเป็นหนึ่งครับเนาะให้ซื้อลงแต้มหนึ่ง
เป็นหนึ่งก็ได้เออลงแต้มหนึ่ง
สองห้าหรือว่าหนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าก็ได้
แม่น
แต่ว่าหนึ่งห้านี่ตรงกับเลขหมายโทรศัพท์ของน้องตานี
อืม
อืม
ลงท้ายด้วยสองหนึ่งห้า
ที่ที่ซื้อมาวันนั้นบอก
ที่เพิ่นโทรมา
เออเออเออ
เบอร์โทรศัพท์ของน้องเพิ่นนั้น
เออเออ
ที่มันเห็นล่างๆในความฝันนะนะ
นั่นละ เออ
ที่ผมเห็นนะครับผมเห็นนะครับเป็นความเชื่อของผมแล้วเนาะเป็นความเชื่อของผมอาจจะเป็นหนึ่งห้าก็ได้สรุปก็คือครับสรุปก็คือ เลข ทั้งหมด สามตัวก็คือสามสามแปด และเลขโทรศัพท์น้อง หมายเลขโทรศัพท์ของน้องตอนนี้ก็คือสองหนึ่งห้า และเลขสองตัวครับ ที่เพิ่นให้จากปากครับก็คือสองห้าสองห้านี่เป็นเลขด่างนะครับเนาะเป็นเลขด่าง อ่า ที่สองห้าเป็นหนึ่งห้า ก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับ
อืมอ่า
อ่า ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะเนาะครับเนาะถ้าเห็นก็แคปหน้าจอไว้
ครับ ครับ
อ่าสามสามแปดสองหนึ่งห้าแล้วก็อ่าแล้วก็สองห้า
สองหา
อ่าขันสองตัวสิตัดเป็นหนึ่งตัดมาเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งห้าก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใส่วิจารณญาณท่านผู้ชมเนี่ย
เออใส่วิจารณญาณการรับ
แม่แม่แม่ครับ
อ่าจะสิซื้อสองห้าตัวเดียวก็ได้แต่เจ้า
ชม
ครับ
อืมมักตัวใด
สิซื้อลงเป็นหนึ่งห้าก็ได้
มักตัวใดตัดใส่ไปโหลด
อืมสิซื้อสองหนึ่งก็ได้
แม่
อืม
ถ้าหากมันตรงในใจท่านผู้ชมแล้วเนาะผมก็ให้เป็นแนวทางเท่านี้แหละครับ อ่ะลุงว่าถ่ายสุดสุดท้ายนี่เนาะ
ครับ
ก็ขอให้น้องตานี่เด้อบานี่ คันอยากได้ขนมไม่หลายก็ให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมเพิ่นถือหลายเนาะ
เออให้เพิ่นถือหลาย
แมน
เพิ่นจะได้ซอยซื้อขนม
ๆสิได้ขนมมาให้
ใช่ ใช่
เป็นกระสอบพุ่นแล้ว
มามาตอนน้องตานี่มาตอนมาฝาก
อ่าหรือว่าอยากได้รองเท้าใส่แลนด์นี่ก็ได้กันยานเหยียบน้ำน่ะก็ซื้อมาถวายอีก
อืม
เข้าใจน้องๆเนาะ
อืม อืม
อ่าจังไดจังไดกะลุงหรือว่าพ่อใหญ่สับเปลือแล้วก็ลุงด้วยแล้วก็พ่อชินมาเบิก ก็ขอเด้องวดนี้ให้ท่านผู้ชมเพิ่นสมหวังสมปรารถนาให้เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แมนใช่
แมนแมน
ใช่ครับ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่ง ถึงบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ขอสักสามตัวสองตัวก็พอ
สามตัวสองตัวกับ
ครับ
เออ
โว้ย
ก็เฮ็ดให้เต็มที่แล้ว
อ่า
ครับแมน
อ่ามื้อนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมทีมงานครับ
ครับ
อ่าลุงรวยคนฝันแม่น
ครับ
และก็สับเปลือ
ครับ
ก็ต้องกราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อืม